สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้มาเช็คพลังงานภาพรวมของชาววันอาทิตย์ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะคะไพ่ใบแรกที่ชาววันอาทิตย์ได้นะคะ Queen of Wands ค่ะ Two of Wands นะคะ แล้วก็ Six of Wands นะคะ โดดเด่นมากเลยนะคะ สัปดาห์นี้สำหรับชาววันอาทิตย์ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การลงทุนลงแรงนะคะ การรอคอย การติดต่อประสานงานนะคะ ในเรื่องของออนไลน์นะคะ หรือการเดินทางไกลนะคะ การติดต่อระหว่างประเทศระหว่างพื้นที่โดดเด่นมากในสัปดาห์นี้นะคะ จะได้รับผลตอบแทนที่ดีทีเดียวนะคะ ใครที่รอคอยข่าวสารจากแดนไกลอยู่ก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีด้วยนะคะ คุณจะได้แสดงศักยภาพตัวตนของคุณอย่างเต็มที่ในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็มีคนที่คอย support ให้กำลังใจให้โอกาสคุณอยู่ด้วยในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ คนโสดคะโอกาสของคุณมาถึงแล้วนะคะ ใครที่เคยไปขอพรนะคะ ในช่วงของวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะ รักทางไกล รักออนไลน์นะคะ คนที่ใช่ค่ะ คนที่คุณถูกใจเนี่ย เขากำลังจะเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เปิดใจรอรับได้เลย ตอนนี้ก็ดูแลตัวเองในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมไปก่อนนะคะ ทำตัวสวยๆรออยู่ที่บ้านนะคะ โอ้รออยู่ที่บ้านอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องออกไปข้างนอกบ้าง ไปเจอสังคมบ้างอะไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็เช่นกันค่ะนะคะ มันจะมีเรื่องของการได้พูดคุยสื่อสารปรับความเข้าใจกัน ใครที่เคยเย็นชาเฉยเมยกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็จะมีเรื่องของการพูดคุยกันในเรื่องของอนาคตนะคะ อาจจะมีคอมมิชเมนต์ที่ชัดเจนขึ้น อาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันมากขึ้น การมั่นหมายการแต่งงานนะคะ สิ่งใดที่คุณรอคอยอยู่ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะคุณจะได้รับผลลัพธ์อันนั้นแล้วนะคะ ก็ดีใจด้วยเป็นกำลังใจให้กับชาววันอาทิตย์ทุกคนทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาววันจันทร์ทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะคะ ไพ่ใบแรกที่ชาววันจันทร์ได้นะคะ The Emperor ค่ะ ใบที่สอง Page of Wands นะคะ แล้วก็ Eight of Wands ปิดท้ายนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับชาววันจันทร์นะคะ ปังนะคะ พูดเลยนะคะ เรื่องของหน้าที่การงานของคุณมีเกณฑ์ขยับขยาย มีความก้าวหน้าค่ะ ใครก็ตามนะคะ ที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นหัวหน้า เป็นเจ้าคนนายคน หรือรับงานราชการนะคะ ต่างๆนะคะ ช่วงสัปดาห์นี้ค่ะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างที่คุณรอคอยเกี่ยวกับเรื่องการงาน โปรเจกต์งาน งานเสริมเป็นไปได้ด้วยดีมากๆเลย การติดต่อต่างประเทศต่างพื้นที่นะคะ งานออนไลน์ก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ คุณจะรู้สึกกลับมาภาคภูมิใจกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้สำหรับชาววันจันทร์นะคะ โอ้เลิศนะคะสำหรับเรื่องของความรักค่ะคนโสดค่ะอย่าทำตัวแข็งกระด้างจนเกินไปนะคะ ถ้าคุณอยากมีความรักก็ต้องเปิดใจนะคะ มีคนเข้ามาแน่นอนค่ะ อาจจะผ่านในเรื่องของงานนะคะ อาจจะติดต่อกันในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ได้ทำความรู้จักกันนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของระหว่างพื้นที่ระหว่างประเทศรัก เอ่อออนไลน์ รักทางไกลนะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ ลองให้โอกาสกันละกัน เรียนรู้ทำความรู้จักกันนะคะ คนคนนี้มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของคนมีคู่นะคะ พยายามที่จะลดอีโก้ของตัวเองลงนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนกิจกรรมกันบ้างนะคะ พากันออกไปดูหนังฟังเพลงนะคะ ทานข้าวนอกบ้านบ้างนะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย ราบรื่นแล้วก็หวานชื่นมากขึ้นนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ พยายามที่จะลดอีโก้นะคะ ลดความเป็นตัวเองของฉันของเธอนะคะ ที่มีอยู่ให้น้อยลงนะคะ เติมความหวานให้กันและกันบ้างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เรียกว่าปังเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาววันจันทร์ค่ะ ก็ congratulation ล่วงหน้าด้วยนะคะ แล้วก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาววันอังคารทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะมาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ เรามาดูไพ่ใบแรกของชาววันอังคารนะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้นะคะ Five of Wands นะคะ Six of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Tower นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ช่วงสัปดาห์นี้นะคะ การเงินนะคะที่เคยวุ่นวายติดติดขัดขัดนะคะ มันจะค่อยๆคล่องตัวขึ้นนะคะ มีโอกาสค่ะที่คุณนะคะจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะกัลยาณมิตรคนที่เมตตาคุณนะคะ จะได้เงินมาแบบงงๆด้วยนะคะในสัปดาห์นี้นะคะ ก็อยู่ดีๆก็มีคนแบบมาช่วยเหลือคุณนะคะ ฟ้าประทานมาให้อะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของความตกใจอยู่สักเล็กน้อยนะคะไพ่ The Tower เข้ามานะคะ แต่อย่างไรนะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยก็ยังคงต้องระวังอยู่ดีสำหรับชาววันอังคารนะคะ เพราะได้เงินมานะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของทุกขลาภก็ได้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่เข้ามาแล้วก็ต้องออกไปโดยที่ไม่คาดคิดเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายแบบที่ไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอุบัติเหตุหรือเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังเช่นกันสำหรับชาววันอังคารนะคะ ใครนะคะที่เคยไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนนะคะ ให้รีบไปแก้โดยด่วนนะคะอ่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะสำหรับคนชาววันอังคารนะคะ ดูแล้วเนี่ยถ้ายังสานสัมพันธ์กับใครอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็ดูน่าจะเป็นในเรื่องของการเป็นกัลยาณมิตรกันมากกว่าที่จะมีคอมมิชเมนต์ที่ชัดเจนนะคะ ก็ใช้เวลาศึกษาเรียนรู้กันไปก่อนในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่ค่ะ จะต้องมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์แล้วนะคะ พากันออกไปท่องเที่ยวเดินทางทำบุญเข้าวัดเข้าวากันบ้างนะคะ ในช่วงนี้เปลี่ยนกิจกรรมใหม่ๆ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง พากันออกไปดินเนอร์นอกบ้านบ้างก็ดีนะคะสำหรับชาววันอังคารนะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไปต่อได้อย่างราบรื่นมากขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับชาววันอังคารนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาววันอังคารทุกคนทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีชาววันพุธค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะมาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ค่ะ ไพ่ใบแรกที่ชาววันพุธได้นะคะ Judgment ค่ะ Queen of Wheels นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Knight Nine of Swords นะคะสำหรับชาววันพุธนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะมีเรื่องของ การตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างในชีวิตค่ะ คุณจะได้รับข่าวสารนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ อะไรใดๆก็ตามที่คุณกำลังรออยู่ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้คุณจะได้รับมันแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยให้ระวังนะคะในเรื่องของความเครียดนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีผลดีนะคะที่เกิดขึ้นนะคะกับคุณในเรื่องของการเงินก็ก็แล้วแต่นะคะ แต่ในเรื่องของการต่อยอดการเงินนะคะ การลงทุนนะคะ มันก็ยังคงค่อนข้างที่จะคิดหนักเลยทีเดียวนะคะ ก็ระวังในเรื่องของความเครียด เอ่อ เรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ อย่าหักโหมในเรื่องของการเงินการงานมากจนเกินไปนะคะ ยังคงมีผลดีรอคุณอยู่ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปล่อยวางความเครียดซะนะคะ แล้วก็ให้เวลากับตัวคุณเองนะคะ ในเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับให้มากขึ้น ระวังในเรื่องของไมเกรนไว้ด้วยนะคะ แต่การเงินดีแน่นอนค่ะ บอกเลยนะคะสำหรับชาววันพุธ ในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ คนโสดคะ มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่จะได้ทำความรู้จักเรียนรู้กับใครบางคนในช่วงนี้ หรืออาจจะมีคนเก่าๆนะคะ ส่งข่าวคราวมาพูดคุยนะคะกับคุณนะคะ มาทักทายอะไรต่างๆนะคะ แต่ในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณจะให้ค่ากับตัวเองมากกว่านะคะ ในเรื่องของคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่ารำคาญใจปวดหัวนะคะ อยากจะไปนั่งนับเงินในบัญชีเล่นให้มีความสุขมากกว่าที่จะมาโฟกัสความดราม่านะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดก็ยังคงนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ต่อไปนะคะ ในเรื่องของคนมีคู่นะคะ คุณต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ พยายามที่จะมีสติเยอะๆนะคะ เลือกที่จะพูดในสิ่งที่ดีๆ ให้กำลังใจกันละกันนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการเงินการงานเนี่ยยังมีความตึงเครียดอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็เสี่ยงนะคะที่คุณน่ะจะพูดจาแรงๆนะคะ ใส่คนรักของคุณนะคะ อะไรที่ปล่อยวางได้เบาได้เบานะคะ ก็จะเป็นผลดีกับความสัมพันธ์ของชาววันพุธในสัปดาห์นี้ค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาววันพฤหัสทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ค่ะ ไพ่ใบแรกที่ชาววันพฤหัสได้นะคะ Eight of Wands ค่ะ The Hermit ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย The Hierophant นะคะ สำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ มีความสันโดษมากๆเลยนะคะ มีเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ มีเรื่องของการที่เอ่อได้รับโอกาสนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือใครที่เคยไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ เรื่องการงานการเงินความรักอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันสำฤทธิ์ผลแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ใครที่รอคอยนะคะ ในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีข่าวสารนะคะ ในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะคะ การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ก็โดดเด่นมากไม่แพ้กันในสัปดาห์นี้ บางคนบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิมากขึ้นนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะไปปฏิบัติธรรมเลยก็ได้นะคะ สำหรับชาววันพฤหัสนะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ ก็ยังคนโสดต่อไปนะคะ <laughs> สำหรับชาววันพฤหัสนะคะ เพราะว่าคุณรักสันโดษมากนะคะ ในสัปดาห์นี้ คุณมีความสุขกับการได้อยู่กับตัวเองนะคะ เรื่องของความสุขนะคะ ที่เกิดมาจากภายในนะคะ คุณก็จะมีเอ่อเรื่องของการรักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะ เออ เลิศมากนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ในเรื่องของคนมีคู่ค่ะนะคะ คุณก็จะมีในเรื่องของการได้ พูดคุยปรับความเข้าใจกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะใครที่งอนกันอยู่นะคะใครที่มีเรื่องของระยะทางนะคะเป็นอุปสรรคนะคะในความสัมพันธ์นะคะก็จะมีเรื่องการพูดคุยนะคะปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการมองอนาคตที่ดีร่วมกันมากขึ้นนะคะบางคนบางท่านนะคะก็อาจจะมีการเดินทางไกลร่วมกันนะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการที่ไปพบไปเจอนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะมีการวางแผนการพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่าง เปิดตัวอลังการมากเลยนะคะในสัปดาห์นี้โอ้ก็ congratulation ล่วงหน้าสำหรับชาววันพฤหัสเอาไว้ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับชาววันศุกร์นะคะสู่ Tarot Therapy by Tey ค่ะวันนี้มาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะอ่ะไพ่ใบแรกที่คุณได้กันเลยนะคะ The Magician ค่ะไพ่ใบที่สองนะคะ Three of Wands แล้วก็ปิดท้ายด้วย Ace of Wands นะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะในสัปดาห์นี้ค่ะคุณมีเรื่องของพลังงานที่ดีมากเลยนะงานออนไลน์งานเสริมนะคะหุ้น บิตคอยน์ นะคะการซื้อมาขายไปนะคะงานเอ่อระหว่างพื้นที่ระหว่างประเทศขนส่ง Import Export นะคะโดดเด่นมากเลยนะคะใครที่กำลังโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่ในตอนนี้บอกเลยว่าสัปดาห์นี้ได้รับผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนนะคะแล้วคุณนะคะโดดเด่นมากในเรื่องของการเจรจาสื่อสารนะคะช่วงนี้พูดอะไรเป็นผลดีแน่นอนค่ะเงินเข้านะคะงานเข้าแน่นอนนะคะเป็นผลดีแน่นอนแล้วก็มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะพูดถึงเสน่ห์ค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะคนโสดค่ะโดดเด่นมากนะคะในเรื่องของรักออนไลน์นะคะมีใครสักคนนะคะที่รอคอยคุณอยู่นะคะในการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะใครคนนั้นนะคะก็คือคนที่คุณเนี่ย เอ่ออยากจะให้เข้ามาเป็นโซเมทนะคะเอ่อถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีคนในใจนะคะแต่การขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ว่าจะเป็นในช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะหรือในช่วงนี้ก็ตามนะคะคุณจะคอนเน็กกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้กับจักรวาลได้นะคะแล้วคนคนนั้นค่ะเขากำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงขาขึ้นนะคะอยากได้พรอะไรนะคะก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้เลยนะคะสำหรับชาววันศุกร์ ในเรื่องของคนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่คุณจะต้องพยายามที่จะประคับประคองรักษาความสัมพันธ์นะคะพากันไปทำกิจกรรมใหม่ๆท่องเที่ยวเดินทางบ้างอะไรบ้างนะคะ ใช้ชีวิตแบบ outdoor ด้วยกันนะคะ แคมปิ้งต่างๆนะคะ หรือจะเป็นเรื่องของการทำงานอดิเรกใหม่ๆก็ได้นะคะ ซื้อต้นไม้มาปลูกอะไรอย่างนี้ที่บ้านร่วมกันนะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยราบรื่นสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับชาววันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาววันเสาร์ค่ะ สู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะ เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะคะ ไพ่ใบแรกที่ชาววันเสาร์ได้ในสัปดาห์นี้นะคะ Ten of Swords ค่ะ Page of Cups แล้วก็ปิดท้ายด้วย King of Pentacles นะคะสำหรับชาววันเสาร์ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ เจ็บกระอักเลือด เจ็บปางตายนะคะ ในเรื่องของการหักหลังนะคะ โดนโกงนะคะ หรือจะเรื่องของความเครียดสุขภาพไมเกรน การปวดหลัง ออฟฟิศซินโดรมเด่นมากนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แต่ในตอนนี้ค่ะคุณมีเรื่องของกำลังใจที่ดีนะคะ ได้รับข่าวดีข่าวที่คุณรอคอยข่าวที่คุณชื่นใจนะคะ ทำให้คุณมีความสุขมากเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะคะ ที่คุณรอคอยนะคะ คุณจะได้รับการ support ที่ดีจากกัลยาณมิตรนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ทั้ง ในเรื่องของบริวารลูกน้องหรือหัวหน้าก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้นะคะปังมากเลยในสัปดาห์นี้นะคะ มีโชคทางด้านการเงินนะคะ มีคน support นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วคุณก็จะมีสตินะคะ มีความคิดมีตรรกะที่ดีขึ้นในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับชาววันเสาร์นะคะ จากที่คุณเคยทุกข์ทรมานใจอึดอัดใจมาในช่วงที่ผ่านมานะคะ สำหรับในเรื่องของความรักค่ะ มีคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เข้ามาทำความรู้จักเรียนรู้กับคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยก็ได้นะคะ ในตอนนี้นะคะ ก็ลองเรียนรู้ทำความรู้จักกันดูนะคะ แล้วก็ลองให้ในเรื่องของเวลาค่ะ เป็นเครื่องพิสูจน์กันนะคะ ก็ดูกันนานๆแล้วกันเนอะ ดูเรื่องของการกระทำที่ชัดเจนมั่นคงนะคะ แล้วจะลองพัฒนาความสัมพันธ์ก็ไม่เสียหายนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ค่ะ จะมีเรื่องของการปรับความเข้าใจกันนะคะ ที่เคยทะเลาะที่เคยผิดใจเสียใจอะไรกันมานะคะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ ใครนะคะที่รอคอยในเรื่องของการมีบุตร จะได้รับข่าวดีในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ การเงินก็มั่นคง ความสัมพันธ์ก็มั่นคงเช่นเดียวกันค่ะ ไปกันต่อได้แบบยาวๆเลย มั่นคงแน่นอนสำหรับสัปดาห์นี้ของชาววันเสาร์นะคะ โอเค ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ